สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TFBYJ Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ เราจะมาพูดถึงของที่ จะออกในไตรมาสแรกหรือคิวแรกของปี 2564 หรือปี 2021 นี้นะครับ ในไลน์ของเล่นที่เป็น Transformer นะครับ ตัวแรกนะครับเพิ่งได้รับ การ confirm ก่อนอัดคลิปนี้นะครับว่าสินค้าพร้อมจัดส่งแล้วแต่ตอนนี้เนี่ย ค่ายนี้นะครับเป็นค่ายที่ทำออกมาเพิ่ง เป็นตัวที่ 2สำหรับงาน Third Party นะครับก็คือเจ้า AKA Bumblebee ในภาค Bumblebee ซึ่งเป็นรถเต่านะครับก็คือค่าย Transcraft นะครับรหัสนะครับ TC-02 นะครับความสูงของเจ้า B ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยสเกลตัวนี้เนี่ยของเจ้า B เนี่ย จะเป็นสเกล ซึ่งเป็นสเกลที่เราเรียกว่า MPM นะครับหรือ Masterpiece Movie Series ถ้าใครเก็บ สายงานที่เป็น Masterpiece นะครับ ถ้า Masterpiece คนเก็บก็จะเป็น MPM-7 นะครับตัวนั้นจะเป็นร่างรถเต่าแต่ตอนนี้ปัญหาของ MPM 7 เนี่ย ซึ่งเป็นงาน Official ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Hasbro และ Takara เนี่ย ในร่างรถเนี่ยมันจะไม่เหมือน ในร่างหุ่นนะครับประตูปีกหลังยังมีแต่ ค่าย Transcraft เนี่ยทำออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยมากทั้งร่างรถและร่างหุ่นนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ได้มีค่ายที่ออกมาก่อนหน้านั้นจะเป็นค่ายเซตา นะครับซึ่งทำออกมาก็ถือว่าสวยใช้ได้ แต่มันก็ออกมาก่อนนะครับก็เลยมี เท่าที่เราเล่นเนี่ยเนื้อพลาสติกจะค่อนข้างที่จะเปราะบาง นะครับแต่ Transcraft เนี่ย ทำออกมาเนี่ยรอยพับจะเยอะมาก นะครับ แต่ รอยพับในร่างรถนะครับ แต่ร่างหุ่นเนี่ย สวยงามนะครับ สวยงาม ตอนนี้เนี่ย วัสดุเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมพลาสติก ผสมเหล็ก เหล็กในที่นี้ก็เป็น alloy part ไม่ได้เหล็กแบบหนักๆนะครับ แล้วก็มี อาวุธ หรือหน้าเปลี่ยนอะไรให้มา ตามสไตล์ของงาน Third Party นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เราต้องมาดูกันเพราะว่า มันเป็นตัวที่ 2 ของค่าย Transcraft ซึ่งตัวแรกออกมาเนี่ยเรายังวัดผลไม่ได้เพราะว่า เขาออกเจ้าโมฮิกันมานะครับก็คือเจ้ามอเตอร์ไซค์ในภาค Transformer The Last Knight นะครับ คือภาค 5 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ ดูเป็น ไฮเทค อนาคตหน่อย แล้วก็แปลงเป็นหัวโมฮอคนะครับซึ่งชื่อในหนังมันก็คือเจ้าโมฮอค นะครับ อันนั้นเนี่ยมันทำออกมาตัวจะไม่ใหญ่ซึ่งตามสเกลจริงๆ นะครับ เราก็เลยวัดผลไม่ได้ว่า เฮ้ย ตัวที่ค่ายนี่ทำเนี่ย มันจะดีไหม นะครับแต่เมื่อเท่าที่ผมลองได้เล่นดูแล้วเจ้าโมฮิแคนของค่าย Transcraft เนี่ย ถือว่าดีในระดับหนึ่ง นะครับแต่เราจะไปเทียบกับตัวที่เป็นไซส์ใหญ่ๆไม่ได้เพราะว่าอันนั้นจะเป็นร่างมอเตอร์ไซค์แต่เท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่จับสัมผัสแล้วก็แปลงร่าง ถามว่าโอเคไหมก็โอเค นะครับ แล้วก็สินค้าจะออก เร็วๆนี้แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย ปริมาณการผลิตของงาน Third Party ช่วงนี้จะล่าช้า ดังนั้นเขาแจ้งผมมาก็คือ ออกมาแค่ 60% ของการผลิตทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะ ดังนั้นก็ต้อง มีมาส่งมาไม่ครบ นะครับกระจาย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 ตามออเดอร์หรือประเทศต่างๆนะครับผม มาเรามาต่อกันที่ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ หลายคนรอแต่ตอนนี้เนี่ยราคาค่างวด ของตัวมันเนี่ย จะค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า DS-03 นะครับ เจ้า Over AKA Overload นะครับ ซึ่งค่าย Devil Survivor เนี่ย ได้ทำ Devastator ตัวนี้ออกมาเนี่ย นะครับ เป็นร่างที่ผมว่าเจ๋งที่สุดในบรรดาที่ ทำ Devastator ภาค Movie ภาค 2 Revenge of the Fallen มา ผมว่าเจ๋งที่สุดรายละเอียด ทั้ง 3 ร่างนะครับ Triple Change นะครับ และ บางตัว Triple Change อย่างตัวแรก Mixmaster อันนั้น Triple Change 3 ร่างไม่รวมร่างรวมนะครับ สวยมาก ตัวต่อมาคือ Smash หรือ AKA Long Haul ก็ทำออกมาค่อนข้างสวย อันนี้แหกโค้งมาเลยเป็นเบอร์ 4 แต่ออกมาเป็นตัวที่ 2 จนในปีที่ผ่านมา Giant Axe ก็คือ AKA Scavenger นะครับ ได้ออกมาซึ่งตัวใหญ่ที่สุดในบรรดา ที่เรารวมกันแล้ว เป็นตัวที่ 3 งานค่อนข้างที่จะผมเดาว่านะครับ ทั้งที่มันยังออกไม่ครบ ผมว่าเรื่องหลวมไม่น่าจะมี เพราะว่าระบบข้อต่อการล็อกของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ แข็งมาก <laughs> แข็งจนเจ็บนิ้ว ถ้าใครมีนะครับ เจ้ารหัส DS02 เนี่ย Giant Axe ก็จะรู้ดีว่า โอ้โห ระบบการแปลงร่างเขาเนี่ยแม่งแข็งมาก นะครับ ตัวต่อมาที่จะออกเนี่ยคือเบอร์ 3 นะครับ เรียงมาละ 1 2 3 ดังนั้นเนี่ย ถ้าเจ้าตัว Overload ออก เราจะได้เหมือนบัสครึ่งตัวของเจ้า Devastator ละ ก็คือชุดแกนกลางทั้งหมด นะครับ เจ้า Overload เนี่ย ร่างรถจะเป็นร่างรถบรรทุกแร่คล้ายๆกับ Long Haul ซึ่ง Long Haul ก็เวลาขุดแร่มาแล้วก็ขน นะครับ แต่เจ้า Overload เนี่ย มันจะยาวนะครับ กระบะมันจะยาว นะครับ ความสูงร่างหุ่นเนี่ย ยังไม่ firm ว่าประมาณเท่าไหร่ นะครับ แต่ผมเดาว่า น่าจะตัวคือกัน ตั้งแต่ตัว Mixmaster ตัว Long Haul นะครับ จนมาถึงตัวนี้เราจะไม่นับ Demo เพราะว่าไอ้ Scavenger เพราะ Scavenger เนี่ยตัวค่อนข้างที่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะ วัสดุเนี่ยจะมีแค่พลาสติก ABS อย่างเดียวจะไม่มีเหล็กผสม นะครับ แต่การลงสีของค่าย Devil Survivor เนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ร่างแยกต่างๆเนี่ย สวยงามมาก นะครับ ดังนั้นถ้าตัวนี้ออกคาดว่าในไตรมาสนี้แหละคิวแรก นะครับ น่าจะออกมาแน่นอน ดังนั้น เราก็จะได้ทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ ก็คือชุดแกนกลางทั้งหมด 3 ชิ้น นะครับ Mixmaster Scavenger แล้วก็ Overload ส่วน Smash หรือ Long Haul เนี่ยก็คือขา ดังนั้นก็จะรวมได้ขาข้างหนึ่งละ กับลำตัว นะครับ อันนี้ก็คือ Devil Survivor นะครับ จากค่าย Devil Survivor รหัส DS-02 นะครับ และต่อมานะครับ คือตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ จะไม่ได้เป็นงาน Third Party ละ ตัวนี้จะเป็น KO หรือ Knock Off พูดง่ายๆก็คือของก๊อปนะครับ แต่จริงๆผมเดาว่ามันไม่น่าจะก๊อป นะครับ มันน่าจะเป็นของที่ defect นะครับ ของที่หลุด QC นะครับ ตัวนี้ก็คือ MP-47 ครับ ก็คือ Hound นั่นเองนะครับ ซึ่งมาในร่างรถจี๊ป นะครับ ร่างรถจี๊ป แต่ตอนนี้เนี่ย วัสดุนะครับต่างๆของเจ้า MP เนี่ย MP47 Hound KO นะครับ มันก็จะเหมือนกับของแท้ นะครับ คือมีเหล็กบ้างนิดหน่อย นะครับ จะไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย เป็นมีแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง อาจจะแทบไม่มีเลยก็มี นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ที่น่ากลัว ก็คือ แพคเกจจิ้งนะครับ มันเหมือนเลย มันเหมือนของแท้เหมือนยันเงาเลย โดยที่เราถ้าเรา ไปเจอเขามาขายเราจะไม่รู้เลยทันที แต่ถ้าใครสั่งเองได้โดยตรงนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าราคาประมาณนี้เนี่ย ฮาวถ้าผมจำไม่ผิดในห้างบ้านเราอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ firm นะ ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัย นะครับ แต่ตัวนี้อยู่หลักที่สักประมาณ หายไปครึ่งหนึ่ง นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลย ผมว่าหายเกินครึ่งซะด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีการ เริ่มออกมาบ้างก่อนหน้านั้นก็จะมีปัญหา ซึ่งมันเป็นปัญหา ของงาน KO อยู่แล้ว ก็คือมันเหมือนกับมีตำหนิ ออกมาก็จะมีฝ้าขาวบ้าง มีรอยหัก มีชิ้นส่วนที่หักบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ เพิ่งออกมาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง นะครับ แล้วก็เป็นสายคนที่เก็บ movie เนี่ย ขออภัยครับ เก็บ G1 เนี่ย Hound ก็ต้องมี แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผมว่าสวยที่สุดละ MP47 แท้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ หลายคนคงรอคอย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็จะออกแต่แก๊งลัมโบ แก๊งเฟอร์รารี่เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ไซสไวท์ อเลิร์ต นะครับ ไอ้เฟอร์รารี่ก็ รถตำรวจ นะครับ สตีก นะครับ แล้วก็ลัมโบอีกก็จะเป็นล่าสุดที่ออกมาแล้วก็คนถือว่าชื่นชอบมากที่สุดก็เป็น Sun Sticker นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่ต้องระวังนะครับสำหรับนักสะสม Transformer หน้าใหม่ แต่ส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็น Movie ซะมากกว่า ตัวนี้จะเป็น G1 หรือ Generation 1 นะครับ ดังนั้นก็ลองดูเรื่องราคา เพราะว่ากล่องเกิ่งกับรหัสหรืออะไร มันอาจจะช่วยอะไรไม่ได้เลย นอกจากเราแกะออกมาเล่น และตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็ได้ทำให้วงการของเล่น Transformer สั่นสะเทือนอีกหนึ่งครั้งก็คืออยู่ๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีภาพ Blitzwing ซึ่งเป็นงาน Third Party ค่ายหนึ่งนะครับ ออกมาปล่อยภาพมาทั้งแบบที่ว่าตบหน้าค่ายเซต้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งค่ายผมจำไม่ผิดผมจำไม่ได้นะครับ แต่เซต้าเนี่ยคือเขาทำเหมือนในเป็นเครื่องบินรบในที่ Blitzwing เนี่ยมาในโลกแล้วมาตามล่าบีในโลกนี้นะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาทำ Blitzwing แต่เป็นร่าง Cybertronian Mode เป็นยานอวกาศ ฉากที่ก่อนที่พวกแก๊งออปติมัสถอยแล้วก็ส่งบีหนีมาโลกเนี่ยแก๊งที่เป็นเครื่องบินสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งอีกค่ายนั้นเขาก็ไล่ฟัดเหวี่ยงมากับเซตาทอยนะครับ แต่ยังดีก็คือเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินคนละแบบ ดังนั้นเลยไม่มีปัญหาอะไร อยู่ๆเมื่อวานนี้มีค่ายน้องใหม่ค่ายหนึ่งนะครับ ก็คือค่ายThunder Warrior นะครับ รหัสจะเป็น SX-01 นะครับ มาแบบลงกล่องมาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมบอกเลยว่าคิวที่ release หรือจะออกเนี่ย น่าจะเดือนหน้าแล้วนะครับ คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วออกมาคือทำคลิปลงมาเรียบร้อย ทั้งสีร่างเครื่องบิน เหมือนในหนังมาก สีก็จะทำแบบ damage ที่สำคัญแปลงร่างได้ แปลงร่างได้ แปลงแบบชนิด โอ้โห 3A นี่ก็ 3A เหอะนะครับ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งข้อคือเครื่องบินลำใหญ่ แปลงแล้วลำใหญ่นะครับ ความสูงของหุ่นเนี่ย 28 เซนติเมตรนะครับ แต่ที่ข้อมูลที่ผมดูอยู่เนี่ย มันไม่มีเหล็ก เป็นพลาสติก ABS แต่ความสูง 28 เซนติเมตรเนี่ย ถือว่าก็เข้าค่ายเข้าขั้นที่เป็น MPM scale ก็คือถ้าผมพูดว่า MPM เนี่ยก็คือเป็น Masterpiece ในภาคหนังก็คือ Masterpiece Movie Series แต่ถ้าผมพูด MP Scale ก็คือ ในสายการ์ตูน G1 นะครับเขาจะเรียกว่า Masterpiece เฉยๆ จะไม่มี M ก็คือ Movie แต่ตัวนี้ 28 เซนติเมตรเนี่ย Beastwing จากค่ายThunder Warrior เนี่ย SX01 เนี่ย 28 เซนติเมตร แล้วทำออกมา ค่อนข้างที่จะดีมาก นะครับ ดังนั้นตัวนี้รอกันได้เลยนะครับผมว่า เซต้าพอเห็นข่าวนี้ออกมาเนี่ยเห็นภาพทั้งคลิปทั้งภาพเนี่ย วันนี้ก็เลยรีบออกมา ว่าของค่ายกูเนี่ยใกล้แล้วนะแต่ยังลงสีไม่ครบเลย นะครับลงสีไม่ครบเลย อันนี้ ก็เลย เหมือนโดนตบหน้าครั้งใหญ่เลยซึ่งค่ายนี้อยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็ เขาก็สังเกตสังกากันนะครับ กล่องเนี่ย จากค่าย Thunder Warrior มันดันไปสกรีนตรงกับ มันจะมีอยู่ค่ายหนึ่งที่ทำ เหมือนกับ Bumblebee เป็นเสือ นะครับเป็นเสือ เขาก็จับโป๊ะได้ว่าค่ายนี้ก็คือค่ายอวตารของไอ้ค่ายนี้ที่ทำ Bumblebee เป็นเสือเหมือนเสือเขี้ยวดาบแต่เป็นเหล็กๆนะ ผมจำไม่ได้ว่าตัวนั้นเขาเรียกว่าชื่ออะไร นะครับ ดังนั้นตัวนี้ ท่านที่ดูภาพอยู่เนี่ย คงเห็นแล้วนะว่ามันสวยจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูด สินค้า Transformer ที่จะออกในเร็วๆนี้ ตามนี้ นะครับถ้าท่านใด อยากเล่นหรืออยาก อะไรยังไงก็ติดตามได้ที่เพจ TFBYJ ใน Facebook หรือถ้าท่านได้ <laughs> ลิ้นนัวแบบถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปที่ผมแนะนำ อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะ มาพูดถึงตัวอื่นๆที่จะออกในคิวต่อๆไปไม่ว่าจะเป็น 2 3 4 นะครับถ้ามีอัปเดตอะไรผมจะมา แจ้ง FC ให้ทราบนะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมกัน ไปแล้วครับบ๊ายบาย